ไทยเครื่องแต่งกายองค์บรมไทยพระราชนิยมสง่าสม ลือ
นี้เป็นคำที่มีความหมายที่ดีนะคะ เพราะว่าเป็นคำที่มีความหมายและรากคำมาจากภาษาสันสกฤตซึ่ง
ในนามของผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ว่าด้วยการส่งเสริมอนุทอประจำท้องถิ่นอีสานระหว่างและศูนย์ออกแบบสร้างสรรค์ผ้าและสิ่งทอ การอนุรักษ์และส่งเสริมภูมิปัญญาผ้าทออีสานของชาติ ให้สอดคล้องกับพระราชปณิธานไทย เพื่อให้คนรุ่นใหม่และสานพระราชกรณียกิจของพระองค์ อีกชน และเพิ่มโอกาสในการสืบทอดนี้จึงถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของมหาวัฒนธรรม และศูนย์ออกแบบสร้างสรรค์ผ้าราชภัฏในกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งผ้าทอเป็นองค์ความรู้ที่จะถูกชีวิตและบริบททางสังคมของชุมชนมายังความเชื่อ การดำรงชีวิตและการส่งเสริม อนุรักษ์ เผยแพร่และต่อ
ในลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญ
มอนุรักษ์ เผยแพร่ และต่อยอดพัฒนาองค์ความ
จรดปากกาค่ะ งดงามค่ะ และต่อไปนะคะ สามค่ะ นี่ก็คือภาพ ขอบคุณท่านนายกสภานะคะ
ตึกตึกสีขาวๆข้างๆนี้ถ้ายังไม่ได้ไปก็เอาละครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นที่ที่ดำริแล้วก็มีพระปณิธานที่จะส่งเสริมนะครับให้ผ้าทออีสานเนี่ยได้ถูกใช้ถูกผลิต ผมมีตัวอย่างเล่าให้ฟังด้วยว่ามีบาง จากท่านอาจารย์ก่อนก็แล้วกันนะครับว่า ผ้าทอกับคนอีสานเนี่ยมันผูกพันกัน
มาใช้ในราชสำนัก เอ่อเพราะว่ามันอะไรครับมันหรูหราแล้วก็เราใช้ในฐานุศาสตร์นะครับเป็นของ เอ่อพื้นบ้านนะครับให้
การใต้ร่มพระบารมีวิถีผ้าทออีสาน น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในภาคอีสานทั้ง สิบเอ็ด แห่ง กระผมขอกราบขอบคุณท่าน
บริหารจากมหาวิทยาลัยราชภัฏในภาคราชการและการเสวนาวิชาการใต้ร่มพระบารมีรับว่างานนี้นะครับเป็นงานที่สะท้อนถึงคุณค่าแห่งภูมิปัญญา นะครับที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นอย่างยาวนานความเชื่อและความผูกพันของผู้คนกับผืนดินบ้านเกิด
สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนิทรรศการผ้าทอด้วยนะคะ นิยมทั้งแปดแบบด้วยนะคะ แล้วก็ทุกท่านมีวิถีผ้าทออีสานโดยพิพิธภัณฑ์ผ้า
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้อาจารย์ลองปิดท้ายตอนท้าย เดี๋ยวนี้ผ่านไป
เอ่อตามประเพณีก็จะเห็นว่า ใส่ความเป็นเขาเรียกว่า สิริมงคลของจังหวัดนะครับ เข้าสีประจำดอกไม้นะครับ สีม่วงครับแล้วก็อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
ของ ทุกวันนี้ก็เป็นเริ่มแรกก็จะมีห้าลายแล้วหลังจากนั้นมาก็ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
จบเลย
เราปรับให้มันสวยงามนะครับก็เป็น ลาย
ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับผ้าจังหวัดเลยนะครับก็เป็นผ้าลายดอกนะครับเป็นผ้าเช็ดนะครับซึ่ง
ไม่ได้ค่ะ
การประปา
เดียวกัน